นะคะ ก็จะเห็นว่าการที่ทำโครงงานเป็นเรื่องของบูรณาการ นั่นก็คือจะพัฒนาพหุปัญญาสมองซีกซ้ายซีกขวา โครงงานหนึ่งเล่มวิเคราะห์ก็จะพบว่ามันเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ภาษา เรียนรู้ในเรื่องของการที่เราจะออกแบบนะคะโดยใช้หลักตรรกะหลักคณิตศาสตร์นะคะโดยใช้แนวของวิทยาศาสตร์แล้วก็จบลงด้วยสีสันที่เราจะสามารถนำเสนอในรายงานและวันนี้ที่หน้าห้องของเรานี้ก็คืองานของศิลปะที่นำเสนอนะคะเป็นการเผยแพร่ต่อในที่สาธารณะ เราจะพบว่ามันเป็นการพัฒนาสมองถึงขั้นที่เรียกว่าสังเคราะห์วิจารณญาณแก้ปัญหาทำให้ผู้เรียนจะเป็น active learner นะคะและก็ตามมาก็คือจะเป็นร่องรอยที่สะท้อนให้ถึงว่าขณะนี้เนี่ยนักเรียนของท่านถึงมาตรฐาน เพราะฉะนั้นการสร้างหน่วยการเรียนรู้บูรณาการเนี่ยนะคะก็จะทำให้และจัดการเรียนการสอนการจบลงด้วยทำโครงงานนะคะก็ยืนยันได้เลยว่าท่านจะพานักเรียนของท่าน meet คือไปถึง standard ที่กำหนดไว้ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะและก็ในทุกระดับชั้นของนักเรียน และในการทำโครงงานนี้เนี่ยเรื่องก็ทำการวิจัยนะคะว่างานของการที่เด็กวิเคราะห์ไม่ได้เด็กสังเคราะห์ไม่ได้เด็กวิจารณญาณไม่ได้เนี่ยเพราะเขายังขาดการคิดพื้นฐานชัดเจน ก็เลยได้สร้างตัวนี้ขึ้นมานะคะเป็นแพ็กเกจว่าเราต้องเริ่มต้นเด็กให้สังเกตเพราะการสังเกตเกิดความสงสัยเอ๊ะได้ปัญหา จากนั้นต้องรู้จักสรุปอ้างอิงการมีทักษะสรุปอ้างอิงทำให้เขาสามารถตั้งสมมติฐาน แล้วจากนั้นเมื่อเก็บข้อมูลต้องรู้จัก grouping ต้องรู้จัก ordering การเรียงลำดับต้องรู้จักการ classify จัดกลุ่มต้องรู้จักการใช้ตัวเลขและสถิติในการวิเคราะห์ตัวเลขเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพก็คือการวิเคราะห์ จากการวิเคราะห์ถ้าเขาวิเคราะห์เป็นเขาจะสังเคราะห์ได้ ความสามารถในการสังเคราะห์คำว่าสังเคราะห์แปลว่ารวมเพื่อสร้างใหม่ก็จะทำให้เขาได้สิ่งใหม่ สิ่งใหม่ตรงนี้ก็คือ inventive thinking เขาก็จะได้ผลผลิตใหม่ นะคะและการทั้งหลายต้องรู้จักการสื่อความหมายโดยใช้แบบต่างๆอันนี้เป็นตระกูลสำคัญของการคิดที่ปูพื้นมาตั้งแต่ป.1 ถึง ในระดับนะคะสูง นั้นก็จะขอในประเด็นสั้นๆว่าบัดนี้ในที่ที่เราอยู่ตลาดนัดขณะนี้เนี่ยอาจารย์อาจจะพบโครงงานหลายประเภทนะคะมีโครงงานใน3กลุ่มนะขอจะเน้น3กลุ่มคืออาจจะมี4คือโครงงานเชิงทฤษฎีนะคะเช่นของคณิตศาสตร์เป็นต้น มีโครงงานสำรวจโครงงานทดลองและโครงงานประดิษฐ์อยากจะเรียกว่าโครงงานประดิษฐ์ นะคะถ้าเกิดไม่สามารถประดิษฐ์แล้วได้สิ่งใหม่ท่านกำลังทำสิ่งประดิษฐ์นะคะ ดันได้เขียนไว้ว่าในประเภทของโครงงานเมื่อได้ทำวิจัยมาตลอดเนื่องจากว่าเป็นครูวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ได้ศึกษาเรื่องของการทำโครงงานมาตั้งแต่เมื่อเป็นอาจารย์โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วเป็นครูสอนโครงงานมาตลอดเนี่ยนะคะก็สนใจว่า เรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญที่คุณครูในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ยจะต้องน้อมนำเอาแกนของวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนถ้าเข้าใจตรงนี้เข้าถึงตรงนี้ได้นะคะอาจารย์จะสามารถปรึกษาลูกศิษย์ของท่านให้ทำโครงงานในกลุ่มสาระอื่นๆได้ที่นอกเหนือจากวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เราก็จะแบ่งโครงงานเหล่านี้ก็จะตอบคำถามว่าโครงงานประเภท survey เนี่ยคือตอบคำถามว่า what it is, what is it มันมีอยู่แล้วแต่เพียงไปสำรวจ โครงงานทดลองก็ what it will be มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะถ้าเราจะกระทำในตัวแปรสำคัญตรงนี้และผลตามมาจะเป็นอย่างไรยังไม่รู้คำตอบและถ้าเป็นโครงงานประดิษฐ์นี่ถือว่ายากนะคะเพราะต้องอาศัยการสำรวจและต้องอาศัยการทดลองซ้ำหลายครั้ง PDCA หลายรอบจนกระทั่งได้งานจึงจะเป็นโครงงานของเชิงพัฒนา และทุกโครงงานต้องผ่านวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะปัญหาสำคัญได้ค้นพบว่าต้องสร้างให้เด็กตั้งปัญหาในระดับคิดสังเคราะห์ ถ้าเป็นคิดวิเคราะห์คิดการนำไปใช้ไม่เกิดนะคะเพราะโครงงานที่ได้ต้องเป็นสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นในกระบวนการสำคัญนี้เนี่ยเราได้ใช้ตัวนี้ค่ะก็คือ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง นะคะเริ่มต้นด้วยการที่ร้องเอ๊ะนะคะแล้วก็คาดคะเนคำตอบรวบรวมข้อมูลไม่ว่าจะเป็นโครงงาน survey ทดลองหรือโครงงานที่เป็นประดิษฐ์นะคะนำข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็สรุปตรงสรุปนี่คือการสร้างความรู้สร้างชิ้นงานขณะสร้างความรู้สร้างชิ้นงานท่านกำลังสร้างกระบวนการเรียนรู้ดังนั้นจึงตรงกับหัวข้อว่าคือโครงงานสร้างการเรียนรู้คือสร้างความรู้และกระบวนการเรียนรู้ ความรู้และกระบวนการเรียนรู้เนี่ยคือการเรียนรู้เพราะฉะนั้นคือโครงงานคือการสร้าง learning การเรียนรู้นั่นเองนะคะ ถ้าเราจะมาพิจารณาตัวนี้นะคะอาจารย์ลองดูหน้าตาคือประเภทของโครงงานเนี่ยมีมากมายนะคะถ้าเราพบตรงนี้อาจารย์ตอบเราได้ไหมคะโครงงานนี้เป็นของกลุ่มสาระอะไรฮะหว่านและหยอดเมล็ดทานตะวันเนี่ยมันมีผลต่อการเจริญเติบโตหรือไม่อย่างไรเป็นโครงงานของกลุ่มสาระอะไรคะตอบหน่อยสิคะ เก่งมากนะเราวิทยาศาสตร์เปิดฉากก่อน ต่อมาลองดูโครงงานนี้สิคะพฤกษ์สมุนไพรรักษาโรคในชุมชนมะขามเตี้ยมีอะไรบ้างเป็นอย่างไรนี่คือคำถามโครงงานวิชาอะไรคะกลุ่มสาระการเรียนรู้อะไร คะกลุ่มสาระการเรียนรู้อะไรคะเอาจุดที่เป็นจุดโฟกัสเลยแต่จริงๆมันจะมีกลุ่มสาระอื่นๆประกอบ กลุ่มสาระอะไรได้คะ วิทยาศาสตร์ได้ไหมคะ ได้กลุ่มสาระอะไรอีกคะ เยี่ยมมากศึกษานะคะจะลองดูตัวอย่างนี้นะคะ สุดยอดอาชีพในฝันนะคะของนักเรียนมัธยมปลายโรงเรียนในฝันเขตหนึ่งคืออะไร และสาเหตุที่ชอบหรืออยากเป็นอาชีพนั้นคืออะไร เป็นของกลุ่มสาระอะไรคะ การงานอาชีพก็ได้อะไรอีกคะ แนะแนวก็ได้อะไรอีกคะ สังคมได้ไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่จุดโฟกัสเนี่ยเรามองเห็นละเนี่ย เราจะได้ความรู้ใหม่สิ่งใหม่นะคะเพราะครูก็ไม่เคยรู้คำตอบนักเรียนก็ไม่เคยรู้คำตอบนั่นก็คืองานวิจัยหรือโครงงานนั่นเองอาจารย์ดูต่อสิคะกิจกรรมที่ฉันทำเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อองค์ภูมิพลมีอะไรบ้างและเป็นอย่างไรเป็นโครงงานของกลุ่มสาระอะไรคะ ไหนเก่งมากนี่แสดงว่าทำได้แล้วเนาะ นะคะต่อมานิทานที่สามารถทำให้ผู้อ่านอ่านแล้วยิ้มควรเป็นอะไร เป็นโครงงานอะไรคะ อะไรคะ ภาษาไทยใช่ไหมคะ นะภาษาไทยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จึงเห็นได้ว่า ท่านได้ค้นพบสิ่งนี้ท่านเคยเห็นหนังสือง่ายๆอย่างเงี้ย อีสปในสวนนะคะดูนะ อีสปในสวนก็เป็นนิทานอีสปที่สามารถแต่งโดยเด็กก็ได้ใช่ไหมคะนี่ก็เป็นโครงงานภาษาไทยนะคะแล้วเราก็ใช้ในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไป3ห่วง2เงื่อนไขจะทำอะไรต้องมีเงื่อนไขคือความรู้และคุณธรรม และขณะเดียวกันงานนี้ดูให้ดีถ้าลึกซึ้งมันจะกลายเป็นนวัตกรรมของใครได้คะ ของครูแต่เราอย่าไปเอาของเด็กมาเป็นของครูนะคะอันนั้นก็เป็นโครงงานของเด็กแต่ว่าของครูก็เป็นนวัตกรรมก็คือสร้างหนังสือเพื่อเสริมความรู้เป็นสื่อการเรียนรู้ก็เป็นนวัตกรรมที่ผ่านการวิจัยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างนะอาจารย์หลักว่าโครงงานนี้เราสามารถทำได้จำแนกตามกลุ่มสาระถ้าเราได้เข้าใจมันว่ามันคืออะไร ก็ได้ใส่ไว้ว่า เจ้าโครงงานนี้คืออะไร โครงงานอาจารย์ลองทบทวนนะคะ ถ้าจะเรียกว่าโครงงานมันคืองานวิจัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จาก การทำโครงงานจึงต้องเป็นสิ่งที่ผ่านกระบวนการหรือวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะใครเป็นคนทำคะ ใครทำคะโครงงาน เด็กเป็นผู้ทำและสิ่งสำคัญที่เป็นตัว ชี้นะคะตัวสะท้อนตัวที่เป็น indicator ก็คือ ต้องเป็นความรู้ใหม่ นะคะต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ แล้วสิ่งนั้นได้มาจากวิธีการทางวิทยาศาสตร์หรือวิธีใหม่หรือสูตร นะคะสูตรอาหารสูตรของหวานนะคะหรือแบบของเมนูของการออกแบบเหล่านี้ต้องใหม่ และผ่านวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่ามีแล้วไปลอกวิธีการเข้ามานั่นไม่ใช่สิ่งใหม่ นะคะจันต้องโปรดระวังอินเทอร์เน็ตเนี่ยเดี๋ยวนี้มีมากเด็กไปลอกมันคือเด็กไม่ได้ทำโครงงานแต่เด็กก๊อปปี้นะคะต้องระวังในเรื่องของคุณธรรมในเรื่องต่อไปนี้นะคะคือความที่เราต้องซื่อสัตย์ความที่เราต้องเป็นคนตรงไม่เอาข้อมูลของคนอื่นมาเป็นของตัวเองและต้องมีครูเป็นผู้แนะนำเดี๋ยวจะใช้คำพูดซึ่งไม่มีในตำราเราเรียกว่า unknown by all ใช้ตัวชี้วัดว่าสิ่งที่เด็กค้นพบนั้นครูก็ไม่เคยรู้เด็กก็ไม่เคยรู้มาก่อนเราจะเรียกว่ามันคือโครงงาน ถ้าสิ่งนั้นครูรู้แล้วมีอยู่ในตำราแล้วเคยมีคนทำมาแล้วแล้วเด็กมาทำอย่างนั้นไม่เรียกว่าโครงงานนะคะเรียกว่าเขาเป็นไปสืบสอบไปค้นคว้าสืบสอบนะคะอันนี้เป็นตัวชี้วัดที่อยากจะมานำเสนอในวันนี้